ดอยหล่องเราจะเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมแล้ว เย้
ฉันขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรล่ะ
ก็ที่พ่อแม่ฉันไม่เห็นด้วยกับ
แล้วเธอล่ะ
ฉันเกิดที่นี่ ฉันรักทะเล รักกุ้งหอยปูปลาทุกตัว เกลือนี่ขาวสะอาดจัง
ถ้าน้ำทะเลสกปรกเกลือคงไม่ดีแบบนี้หรอก
เราทำถูกแล้วล่ะนะ แกอย่าไปคิดมากเลย ถ้าโรงงานใหม่ของเสี่ยเซ้งสร้างเสร็จเมื่อไหร่ พวกเราคงจะดีขึ้น มีเงินเดือนกิน
คนบ้านอื่นคิดจะหาปลากันไปจนตายหรือไงก็ไม่รู้
พ่อเอ็งมันคิดยังไงของมันวะ เออ เห็นว่าไอ้เขตคุ้มครองอะไรนั่นน่ะมันกินเข้ามาในเขตบ้านเอ็งด้วยนะหว่าฮะ อีกหน่อยพ่อเอ็งก็คงจะขาย
พ่อคงไม่ขายสมบัติของปู่ย่าตายายหรอกจ้ะ
พ่อ ถ้าพ่อขายที่ แล้วเขาเข้ามาสร้างโรงงานไฟฟ้าถ่านหิน แล้วเราจะอยู่กันยังไง
เคยชวนพ่อเองไปทำโรงงานด้วยกันพ่อเองก็ไม่ไป
พ่อเคยบอกไว้ว่าถ้างานเจ๊งหรือย้ายไปที่อื่นเราก็ซวย
หนูไม่ไปทำงานนะแม่
ทำไมวะ
ไม่อยากเป็นขี้ข้าอายสู้ออกเรือหาปูหาปลาไปตามเรื่องเหนื่อยก็นอนบนเรือเปิดเพลงฟังสบายใจเชิบ
คุณลุงไม่รักทะเลเหรอครับ
เออก็
คุณป้าอยากเห็นสัตว์ทะเลตายหมดเหรอครับ
ก็
ปู่ย่าตายายรักษากันมาแทบเป็นแทบตาย
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ถ้าวันไหนตกงานไปทำนาเกลือที่บ้านผมก็ได้
ไปดอนหอยหลอดค่ะ
มาถ่ายรูปอะไรกันเด็กๆ
เราจะเฝ้าระวังและถ่ายรูปคนที่รังแกหอยหลอดของเราค่ะ
ถ้าใครทำไม่ดี เราจะเอารูปไปเป็นหลักฐาน ไปฟ้องเจ้าหน้าที่ครับ
อยู่ริมน้ำ ริมน้ำแม่กลอง พี่ยังคอยน้อง มารวมห้องกันเถอะเรา คุณแม่ก็ไม่ร่ำรวย แต่ก็สวยด้วยน้ำใจ เฝ้ารอคอยสาวใกล้ไกล มาสนใจรักคนแม่กลอง 46 ไม่มีทางจะรอรักหน้านวลที่เฝ้าข้างควร คอยเนื้อนวลไม่อยู่แม่กลอง
พวกเราขอเป็นผู้พิทักษ์ดอนหอยหลอดด้วยคนนะ
เราจะปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำให้ถึงที่สุด
เฮ้
จริงของเองปู่ย่าตายายของเรารักษากันมาแทบตาย ใครจะยอมให้มาทำลายจริงไหมพวกเรา
ด้วยดวงใจ ที่ใฝ่ ฝันหา ใจเรามุ่งมั่นก้าวมา ค้นหาตัวเอง คืนวันผ่านไป หัวใจไม่เหงาวังเวงร่วมกัน บรรเลงบทเพลงแห่งสายธารา รักคงมัน ผูกพัน เราไว้ แม่กลองสายน้ำยิ่งใหญ่ ขอให้คงอยู่นิรันดร์ ด้วยใจศรัทธา ด้วยใจใฝ่ฝันให้แม่กลองเรานั้น คงมั่นคู่เคียงชุมชน รักแม่กลองแสนนาน ฝัน เราอยู่ไม่ไกล บนเส้นทางธารา ที่เราฝันไปให้แม่กลอง สดใส ต่อไปไม่มีวัน คลาย